ก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่อง UkeepUp กันอีกเช่นเคยนะครับผมก็วันนี้นะครับก็มีกิจกรรมใหม่มาอีกแล้วนะฮะเป็น Timeless Player นะครับผมก็กิจกรรมนี้นะฮะก็เพิ่งอัพเข้ามานะฮะแล้วก็ต้องบอกนะครับว่า กิจกรรมนี้คือ แบบแตกกันรัวๆคือแบบ นะรวยกันแบบเป็นหน้าทั่วหน้านะครับเป็นหน้าวาสั้นนะครับผมก็ผมได้ดูช่องสตรีมเมอร์นะครับช่องพี่บอลนะครับผมเปิดได้มาเน่150,000นะครับแล้วแถมยังมีกิจกรรมแลก เหรียญคูณ2ด้วยนะครับผมนี่เป็นไงฮะได้เหรียญ2เท่าครับโคตรคุ้มนะผมบอกเลยนะครับเติมอันนี้น่าจะประมาณ แลกไปทั้งหมดก็ประมาณเท่าไหร่วะ อันนี้เท่าไหร่ เดี๋ยว อันนี้300ละ800ครับ อันนี้ 1,800นี่ 1,500เท่าไหร่วะ ประมาณ 3,000 กว่านะครับประมาณ 3,300 เท่าไหร่วะ 3,300 มั้งนะครับผมก็จะได้ทั้งหมดนะครับ551เหรียญนะครับผมถ้าเกิดปกติต้องหมดถึง500บาทนะเอ้ย5,000 บาทนะครับถึงจะได้ครบนะแล้วก็เราจะมาแลกเพิ่มนะครับให้มันครบทั้งหมด 5,000 บาทนะครับผมแลกไปเลยครับ นี่นะฮะก็ทั้งหมด 5,000 บาทรวมกิจกรรมที่แบบแลกเชลแลกเหรียญคูณ2ก็ได้ทั้งหมด680เหรียญนะโอ้โหบอกเลยว่าได้เยอะนะครับ รับของข้างล่างก่อนนะโอ้โหเสียงรถแม่งโคตรดังนะครับแม่งรถเรือวะโอ้โหดังจัดนะครับก็นะครับผมรับของไปอันนี้คือ 5,000 บาทแรกนะครับเราจะเติมแค่ 5,000 ก่อนนะครับเดี๋ยวอีก 5,000 ข้างหลังนะครับบอกเลยว่าตึงนะครับบวก8 emoji อ่ะก็คือแบบ นะรวยกันทั่วหน้านะครับรวยกันล้นฟ้าครับโอ้โหบอกเลยเดี๋ยวต้องดูนะครับผมจะเลือกเป็นการ์ดบวก8แล้วกันนะครับเพราะมันแค่3ดาวนะโอกาสที่เราจะได้ การ์ดบวก8มันเยอะนะครับแล้วก็จะได้หลายใบด้วยนะครับผมมาเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับขอเริ่มทีละ10ก่อนแล้วกันนะครับโอ้โหรอบแรกมา3นะครับเฮ้ย ไม่ดวงดีเหรอวะ มาอีก2ครับโอ้โหแป๊บเดียวจะครบแล้ว ไม่ใช่นะครับนึกว่ามานะครับมาอีก1ครับโอ้โห เดี๋ยว อีกอันเดียวนะครับ มาไม่มาครับ มาไม่มาวะ ไม่เฮ้ย เดี๋ยวคุณบอกรอยเคแล้วเดี๋ยวมาโอ้โห อะไรครับเนี่ยอันสุดท้ายยากเหรอ มาเถอะ มาดิวะไม่มาวะโอ้โห อะไรครับเนี่ยโอ้ไม่มาเลย มา โอ้ยเฮ้ยจะหมดแล้วนะ โอ้ออกยากจังวะ200กว่าเหรียญแล้วอะ280เหรียญโอ้โห280เหรียญได้ใบหนึ่งครับ โอ้แล้วเหลือ400เป๊ะนะ กดทีละ100ครั้งเลยดีกว่านะครับสักครั้งหนึ่งไปครับ100ครั้ง มาครบเปล่ามาครบหมู่มา6ว่ะมา6ครับทุกคน เฮ้ยมา6ว่ะ อีกอันหนึ่งน่าจะมายากนะครับ ชื่อ10ไปครับเอามาเลยโอ้โหดวงดีเกินนะครับ ดวงดีจัดนะครับผมได้อีกแล้วครับโอ้ดวงดีจัดๆนะครับ เอาเป็นบวก8อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับแต่มันเหลือแค่180เหรียญนะก็ ผมคิดว่า น่าจะไม่พอนะถ้าเกิดเราไม่ดวงดีนะครับน่าจะไม่พอนะครับ แต่ว่าผมมันมือทองไงครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะพอไหมมา3ครับ โอ้ยก็กดผิดโอ้โหอะไรวะเนี่ย ไปกดทีละใบทั้งนั้นนะครับเดี๋ยวกดทีละใบมันครบก่อนครับจะได้ไม่เหลือเศษนะ โอ้อะไรวะเนี่ยแต่มันไม่ออกนะทีละใบคือแบบออกยากจัดอะดูดิ เฮ้ยทีละใบมันไม่ออกเลยเว้ย โอ้โหโคตรเกลือครับโอ้เกลือจัดอะมาครับผมมาอีกหนึ่ง เหลืออีก6ครั้งนะครับ ไปครับผมไม่มาครับ อีก5ครั้งครับ อีก5ครั้งกับ3ใบโอ้2เฮ้ยอีก4ครั้งว่าอีก4ครั้งกับอีก1เม็ดนะครับถ้ามาคือแบบ มาโอ้ยเอาได้เลยโอ้โห ของโคตรดีครับอะไรครับเนี่ยมือทองเกินเลย เปิดแค่เท่าไหร่เองนะ จาก180เปิดแค่120บาทก็คือ 1,200 อ่ะได้เลยบวก8นะครับ ก็น่าจะอันนี้ก็น่าจะได้ไม่ครบแล้วนะครับเพราะว่ามันได้ไปแล้วนะ โอเคครับผมก็ได้แค่2ลูกนะครับตอนนี้ ก็เดี๋ยวรับของมาเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปรับของในกล่องจดหมายกันนะครับ ก็ค่อนข้างคุ้มนะได้บวก8มา3ใบอ่ะแล้วก็ พวกการ์ดที่แบบเติมครบ top อะไรอย่างเงี้ย top 100ดับ100ดับ50อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ได้ด้วยนะก็เดี๋ยวขอรับของแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับเดี๋ยวตัดไปตอนที่รับของเสร็จเลยแล้วกันฮะไปครับ โอเคครับผมตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วฮะเรารับของกันเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาลองรับตังค์กันก่อนนะครับมี700นะครับเดี๋ยวลองรับดูครับว่าจะได้เท่าไหร่นะ 5,000 บาทจะได้เท่าไหร่นะครับ กดไปครับ 6,000 ครับ 6,600 3,600 ครับ 9,000 ครับโอ้เกือบ 20,000 อ่ะดูทรงแล้วอ่ะอีก500ครับ600ครับโอ้โห 20,000 ครับ ได้ประมาณ 20,300M นะครับประมาณนี้นะเพราะว่าผมจำได้ว่าผมมีอยู่600ตอนเริ่มนะครับมาครับเดี๋ยวเรามาไล่เปิดการ์ดกันก่อนเลยแล้วกันนะครับผมการ์ดก็ มันบวกค่ามันบวกค่าชัวร์ๆนะแต่ว่ามัน ไม่ได้ปีดีๆอ่ะนะครับมันเป็นปีแบบ ปีไม่โหดอ่ะมาเปิดไปเลยครับ ทีละใบไปก่อนแล้วกันนะครับลองเชิงครับ EBS ครับ สเปนครับ โอ้โห ใครวะ ไฮโลไฮโลโอ้โห น้องวานเสียเลยไฮโลนะครับ น่าจะเป็นกองหลังยุคกาลาติกอสของเรอัลมาดริดนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเพราะว่าผมจะทำ full กาลาติกอสอยู่นะครับ ตัวนี้มาแล้ว ฟิชเชอร์นะครับผมโอ้โหฟิชเชอร์ว่ะ ชื่ออย่างกับยาอมฟิชเชอร์แมนสเปนนะครับโอ้โฆษณาอีกแล้วนะฮะ ก็มาเป็นบวก5อีกสักชุดหนึ่งแล้วกันนะครับเปิดแม่งทีเดียวหมดเลยนะเพราะการ์ดมันแค่90นะครับ มาเป็นประตูปีครับครับ CAP ครับ ใครวะ โอ้โห อันไซอ่ะ โอ้โหโคตรเกลือนะครับ มันเปิดแบบเกลือไม่ว่านะไม่รู้จักอีกต่างหากนะครับ แม่งไม่เคยเห็นเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปที่การ์ดบวก7กันเลยแล้วกันมั้ยหรือว่ายังมีบวก5อยู่เอาบวก7เลยแล้วกันนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นบวก3ถึงบวก7นะก็ค่อนข้างที่จะเกลือนะครับเพราะมันบวกเยอะเกินไปนะครับ วิ่งมาเป็น PMC ครับ ไอ้นี่อีกแล้วเหรอ โอ้โหเมนดี้เหรอ เมนดี้บวก7ว่ะแต่แบบมันเป็นแบ็คที่ FP เยอะนะครับมันก็ขายไม่ค่อยออก บวก8ก็ยังไม่ขายไม่ออกเลยนะครับนั่นมันถูกด้วยนะครับผม 2,000 เองนะครับมาดูบวก7อีกสักใบหนึ่งครับ บวก5ถึงบวก7ครับ มาครับไปครับ โอ้โหมาเป็น MC ครับ โมเสสโอ้โหโมเสสอีกอะ ไม่จะมาทุกซีซั่นทุกคลิปเลยหรือไงวะนะครับไอ้ห่านี่ แบบ ความเกลือของผมมันแบบจริงๆผมไม่เกลือขนาดนี้นะเว้ยแต่วันนี้ผมแบบอ่อนให้ไงแบบไม่เอาจริงอ่ะแบบไม่เปิดจริงครับไม่เอาจริงแล้วก็เลยเกลือนะครับมันมีด้วยเหรอวะไม่เอาจริงแล้วเกลือนะครับ EBS ครับเฮ้ยฝรั่งเศส กองหน้าใครวะ โอ้โห Geek Next อะไรวะไม่รู้จักอีกต่างหากนะประเด็นคือแบบถ้าแบบได้ตัวบวก7ดีๆแล้วก็รู้จักด้วยมันก็เฟี้ยวนะครับอันนี้เป็นการ์ดบวก5ถึงบวก7นะครับมี3ใบครับเปิดทีละใบครับ โอ้โห MC ครับข้ามไปเลยอุ้ยบวก7อีกแล้วไอ้นี่อีกแล้วเหรอ เฟอร์นันโด อะไรวะ ไฮโลไฮโลเหรอไฮโลนะครับเขย่าเกล้งเต็งหนึ่งเต็งเอี่ยวนะครับแล้วมันไฮโลมาโคร้อยโอ้โหบวก6ครับบวก7ก็ยังไม่โหดนะผมว่า ต้องบวก8นะครับมาโคร้อยนะครับตัวนี้ถึงจะได้ราคาอยู่ MC อีกแล้วเบอร์4ครับโปแลนด์เฮ้ยกองหลังกองกลางโอ้บวก7ครับ แต่มันขายไม่ได้ครับมันบวก7ก็จริงนะแต่มันขายไม่ออกไงประเด็นอะ แล้วก็มาเปิดที่เป็นการ์ด ลุ้นไอคอนแล้วกันนะครับผมว่ามันไม่น่าได้ไอคอนอยู่แล้วนะครับจากความรู้สึกคือมันโอกาสออกยากนะครับ โหร้อยเดียวก็ร้อยเดียวจริงๆนะมึง ข้ามแม่งเลยนะครับ มาครับ103ครับอันนี้มีโอกาสได้ไอคอนอยู่นะเพราะว่าไอคอนพลัง103เยอะนะครับ มาครับ มาเป็น CA Play ครับปีแคลฟหรือปีคัปตันนะครับโอ้โกดินครับโอ้ คือโกดินมันต้อง full แอดมาดริดปะ ถ้าจำผิดน่าจะอยู่แอตมาดริดมาก่อนนะโกดินนะครับ แล้วก็เป็น โอ้โหแม่งสอดไส้มาเยอะจังวะแต่เป็นนักเตะไทยนะส่วนใหญ่ที่สอดไส้มาราคามัน bug ไง แบบผมไม่ได้ต้องการราคา bug ครับผมต้องการตัวที่แบบอย่างน้อยอ่ะ status เยอะๆนะครับ stat เยอะๆเพื่อเอาไปตีบวกได้นะครับแล้วก็ยังพอมีราคาได้ดีกว่าไง นักเตะไทยเอามันมีราคาบวก5มัน stat น้อยมันบวกเองก็ได้นะครับมันก็ถูกอ่ะ ตัวหนึ่งครับใส่ไปเลยครับฮาจี้ครับ ตันจี้ฮาจี้ คลาส top 100ครับ วิ่งมาแล้วเบอร์9สเปนครับใครวะกองหลังโอ้โห พลัง107อ่ะ มานาโคโอ้โหมันเกลือครับตัวเนี้ยคือไอการ์ด top 100เนี่ยมันควรได้ตัวดีๆนะจริงๆนะครับ มาครับ ตัวนี้อีกแล้ว เอาออกแม่งครับไม่ชอบหน้ามัน ราคาสูงก็จริงครับแต่ผมไม่ชอบไปผมจะเอา status สูงๆอะ ไม่เอาประตูเข้าครับ อยากได้พวกตำแหน่งอื่นมากกว่านะครับที่ขายได้นะครับ แบ็กก็ไม่เอาเตียโกซิวาครับเตียโกซิวาตัวนี้เก่งนะครับบวก5นี่ก็ประมาณ110แล้วอ่ะมันค่อนข้างที่จะโหดอยู่นะ เพราะว่า มันเป็น full เชลซีด้วยนะครับคนเล่นเชลซีเยอะจัดนะครับ มาแล้วจังหวะนี้เบอร์14โอบาเหรอโอบาไม่ยังเท่าไหร่วะ110 19,000ครับโอ้โห ก็ได้อยู่ครับ19,000ก็โอเคนะขายออกนะครับตัวเนี้ย มันจะได้ขายได้ประมาณ 20,000นะครับเดี๋ยวค่อยไปขายกันแล้วกันนะครับ มาถึงไฮไลท์เลยครับผมโอ้โหคือแบบคลิปแรกนี่คือมีการ์ดบวก8 3ใบอะครับ ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับกดทีเผลอครับผมก็เผลอผมก็กดเองนะครับเผลอเลยโอ้ปีนี้ กองหน้า โอ้โห108 60,000เลยเหรออเล็กซานเดอร์ พาโต้ เฮ้ย 66,000เลยเหรอ ตัวขายไม่ออกดูเลอร์บัคนะครับไอปี GR นะครับมันขายไม่ค่อยออกนะ ผมว่าตัวบัคครับเดี๋ยวคอยดูนะไปดูในตลาดผม เฮ้ยฮอตว่ะ คิมมิชเหรอ คิมมิช108โอ้โห 6,900โคตรถูกโอ้โห กดทีเผลอไปดิ โอ้โหประตูฮอต เลโน่ครับโอ้เลโน่นี่มันขายได้นะเพราะมันเป็นอาร์เซนอลนะ แบบ โอ้โหโคตรเกลือนะครับเกลือจริงนะเรามาดูผลประกอบการของเราวันนี้นะครับ นั่นไงกูว่าแล้ว8ตัวในตลาด9ตัว โอ้ชีวิตนะครับแต่โอบามายังนี่น่าจะออกชัวร์นะมีคนรับด้วยนะครับแต่ผมตั้งสูงนะเพราะว่า อย่างน้อยมันได้โอบาตัวหนึ่งอะ คิมิดก็น่าจะขายยากอยู่นะครับแต่เลโน่ขายได้ครับขายไปเลยแล้วกัน ขายไปเลยครับเสียเวลาครับนี่กดขายโชว์ไปเลยนะครับ ก็โหคลิปนี้ก็ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะโอ้ยตัวนี้แบบ ขี้ไก่อะนะครับ ไม่ค่อยคุ้มอะมือคือไม่เกลือจัดนะครับดูแต่ละตัวแบบบวก7ไม่ท็อปไม่อะไรเลยนะคลิปนี้คือบอกผมพูดตรงๆครับผมเกลือผมเกลือจัดอะครับตีบวกโชว์เลยครับโอ้โหถ้าตีติดก็ไม่คุ้มอีกอะตัวเนี้ยโอ้โห ชีวิตไม่แม่งเอ้ย หาวัตถุดิบตีแม่งเลยนะครับสนใจอะ เอาโปเกตซัดเลยดีไหม โอ้เอาไว้หลังแล้วกันนะครับโอเคผมสำหรับคลิปนี้นะฮะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับต้องบอกว่าคลิปนี้มันเกลือนะครับมันไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับโอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าฮะบ๊ายบายสวัสดีครับผม
鳴らさないの滑稽なディストーション。今や共犯者天の存在もほら。 Who's the master who caused my people? It's a forever, ever, ever. 狂って平気閉ざした昨日照らして行き場ない衝動。狂って平気戻れない場所は探して。 Oh, oh, oh. 狂。